ครับ อันนี้เป็นตัววิธีการใช้ส่วนงานด้านเซลล์นะครับ เอาละครับ อย่างแรกก็ล็อกอินเป็นแอดมินก่อนนะครับ เดี๋ยวทาง password เดี๋ยวผมส่งให้ทางอีเมลนะครับ โอเคครับ ส่วนงานของเซลล์เนี่ย อย่างแรกนะครับ เราต้องมาทำเรื่องของ การกำหนด user ของเซลล์ก่อนนะครับ เซลล์ในที่นี้หมายความว่า user เนี่ยของเซลล์ก็คือเป็นคนๆไป ในที่นี้ผมสมมุติเฉยๆนะครับ เราจะเพิ่มเซลล์ หนึ่งในสาขา สักที่หนึ่งนะครับ ก็คือเรามาที่ คลิกที่ Sales Admin นะครับ เพื่อทำการ duplicate มันก็คือ copy ข้อมูลนะครับ เราก็เปลี่ยน name ตรงนี้ก็คือเป็นชื่อเซลล์ นะครับ <coughs> นะครับ เท่านี้จบ นะครับ ตรงนี้ก็เป็นอะไรก็ได้นะครับ แค่นี้ครับ ก็คือ duplicate ให้มีชื่อเซลล์หนึ่งคน เป็นอันจบข้อที่หนึ่งนะครับ ข้อที่สองนะครับ เรามาที่ Master นะครับ ซึ่ง Master ในการจะ key sale นะครับ มีอยู่ สาม ส่วนนะครับ ส่วนแรกก็คือส่วนของ Product ส่วนของสินค้านะครับ ส่วนของสินค้าเนี่ย ทางคุณกิ๊กน่าจะทำได้ก็คือกำหนด Unit of Measurement นะครับกำหนด Sale Price แล้วก็กำหนดรหัสสินค้าขายที่เป็นสีไซส์นะครับ แล้วก็ไอ้ตัวนี้ไม่มีอะไรครับ ก็คือต้องมีติ๊กถูก can be sold นะครับ ราคาขายต่อหน่วยเท่าไหร่คู่หน่วยเป็นอะไร แล้วก็รหัสอะไรนะครับ ส่วนที่สองคือตัวของ customer customer ในที่นี้เนี่ยเรา สมมุติเลย นะครับ สมมุติเลยว่าเป็นสาขานั้นเลย เพราะว่าเราไม่ได้สนใจว่า เป็นลูกค้าตัวจริงเท่าไหร่นะครับ ก็คือกำหนดว่าเป็นเซ็นทรัลนู่นนั่นนี่ได้เลยครับ วิธีการนะครับ <coughs> วิธีการเพิ่มนะครับ ก็คือ create is a company เลยนะครับ <coughs> แล้วก็บอกว่า ห้างที่ สินค้าเอาไปลง ตรงนี้เปลี่ยนชื่อเลยนะครับ internal note ก็เป็นรหัสรหัสรหัสส่วนตัวของเองนะครับ อืม นะครับ แล้วก็ วี เอ ที ไม่น่าต้อง config มีแค่นี้ครับ ก็คือพิมพ์ชื่อของลูกค้าก็คือห้างนั้นนะครับ แล้วก็สร้างไป save อ่าเท่านี้จบนะครับ ต่อมาส่วนที่สามก็คือ shop นะครับ ถามว่า shop กับ customer ต่างกันตรงไหน เอ่อ เราต้องระบุ shop เพื่อตัดของออกจากคลังนะครับ shop อ่านนะครับ คราวนี้เนี่ยที่ผมสร้างก็จะมี shop shop name ก็คือก็ชื่อห้างนั่นแหละ อันเดียวกันนะครับ แต่ว่าให้ลิงก์ warehouse ด้วยนะครับ ทาง warehouse นี่ผมจะเพิ่มให้แล้วนะครับ สมมุติ ดูตัวอย่างของบางนาก็ได้ครับ ตอนเรา create นะครับ ก่อนจะสร้าง shop นะครับ เราต้องสร้าง master ของ warehouse ก่อน นะครับ ต้องสร้าง master ของ warehouse ก่อน เราก็ระบุแค่ shop name ชื่ออะไรภาษาไทยก็ได้นะครับ แล้วก็ระบุว่า warehouse เป็น warehouse ไหน เท่านี้ครับจบ นะครับ ก็คือเราสร้าง shop ของเซ็นทรัลบางนา เพื่อตัดคลังของเซ็นทรัลบางนานะครับ สรุป Master นะครับ ตัวต่อมาคือเรื่องของ Warehouse Warehouse ต้องมาที่คลังนะครับแล้วมาที่ด้านล่าง Warehouse สมมุติว่าผมเพิ่ม ผมเพิ่มคลัง เป็นคลังอีกที่หนึ่งแล้วกันนะครับ เป็นคลังใหม่เลยแล้วกันนะครับ ก่อนจะก่อนจะนะครับ ก่อนจะก่อนจะเพิ่ม warehouse เนี่ย เราจะต้องเพิ่ม location ก่อน location location คือสถานที่ที่จะเก็บนะครับ สถานที่ที่จะเก็บสินค้าตัวนั้น สถานที่ที่จะเก็บสินค้าตัวนั้น เช่นผมเพิ่มสถานที่เก็บใหม่นะครับ parent ขอให้เป็น Basini นะครับ จะได้โชว์จำนวนในสต็อก parent ขอเป็นตัวนี้นะครับ type เป็น internal นะครับ จบ เพิ่มสถานที่เก็บใหม่ พอเพิ่มสถานที่เก็บใหม่เสร็จปุ๊บเราก็เพิ่มคลังสินค้าใหม่อ่าคลังสินค้าใหม่นะครับ input location ก็คือสถานที่เก็บใหม่ที่เราที่เราเพิ่มไปจบครับ แล้วก็เพิ่มคลังใหม่ location ใหม่นะครับ แล้วหลังจากนั้นก็ถึงมาสร้าง sales แล้วมาที่ shop ก็ shop ใหม่ก็คืออืมสาขาใหม่ อันนี้ด้านขายนะครับสาขาใหม่ อันนี้ก็เป็นคลังสินค้าใหม่นะครับ ตรงนี้ payment term ก็ default ไป immediate สามสิบ วันก็ได้นะครับ sale target ถ้าใส่ศูนย์ก็ได้นะครับ price list เป็นตัวนี้ save ครับ จบครับ ฉะนั้นก่อนที่จะคีย์ด้าน sale order ได้นะครับ สรุปนะครับ ข้อที่ หนึ่ง ก็คือ คุณต้องสร้าง user จากการ duplicate sale sale admin นะครับ มาที่ sale admin แล้วมา duplicate นะครับ ก็คือว่าง่ายเราสร้างเซลล์ของแต่ละสาขาตรงนี้นะครับหนึ่งส่วน หลังจาก dup มาเปลี่ยนชื่อจบนะครับ อันที่สองเนี่ยก็คือเรื่องของสินค้า ถ้ามันมีอยู่แล้วก็ไม่มีอะไรนะครับ แต่ถ้าไม่มี create ใหม่นะครับ ก็ชื่ออะไรกลุ่ม category ไหนนะครับ ชื่ออะไร category อะไร ต้องติ๊ก can be sold stockable product นะครับ หน่วยเป็นคู่ ราคาขายเท่าไหร่นะครับรหัสสินค้าอะไรนะครับ จบ ต่อมานะครับ สินค้าเสร็จปุ๊บ <coughs> ก็มาดูเรื่องของลูกค้า ลูกค้าก็คือชื่อ reference ว่าเป็นห้างอะไรนะครับ ต่อมาก็คือเรื่องของ shop นะครับ เรื่องของ shop ก็คือสาขาสาขานั่นแหละ ซึ่งหนึ่ง customer เท่ากับหนึ่ง shop นะครับ ผูกกันอยู่แล้ว ซึ่ง shop จะสร้างได้ก็ต้องสร้าง warehouse นะครับ ด้วย ซึ่ง warehouse จะสร้างได้ก็ต้องสร้าง location นะครับ ต้องสร้าง location ด้วย อ่า โอเคนะครับ ฉะนั้นพอหลังจากหลังจากพวกนี้ได้แล้วปุ๊บเนี่ย คราวนี้เรามาเริ่มเปิดการขายกันนะครับ ก็คือเรามาที่ Sale Order นะครับ เรามา create เลย การคีย์ยอดขายให้คีย์เป็นวันนะครับคีย์เป็นวันเป็นสาขานะครับ เช่นผมเพิ่ม <coughs> ตะกี้ผมเพิ่มลูกค้าใหม่ใช่ไหมอ่ะ โอเค สมมุติผม reference customer อะไรก็ได้วันนี้นะครับ shop ที่ขายคือสาขาใหม่ที่ผมเพิ่มไปนะครับ customer reference ไม่จำเป็นก็ได้นะครับ ต่อมา product ก็คือจะขายอะไรบ้างนะครับจำนวนอันนี้ก็คือมันจะเช็คว่ามันมีสต็อกอยู่ในอยู่ในอยู่ใน warehouse เราไหมนะครับ ราคาขายเท่าไหร่นะครับ เพิ่มไปที่สองโอเค ถ้าไม่มีของจะเตือนนะครับ ราคาขายเท่าไหร่ ถ้าใส่ส่วนลดเป็นเปอร์เซ็นต์ก็ใส่ด้านหลังนะครับ กด save หนึ่งทีครับ เพื่อคำนวณราคา โอเค หลังจากนั้น พอคีย์เสร็จปุ๊บ ตรวจสอบได้ว่าวันนี้อ๋ออีกตัวหนึ่งก็คือ ก็ใครเป็นคนขายนะครับ <coughs> ก็คืออที่ผมเพิ่มไปหมาดๆ <coughs> ตัวนี้ก็คือเซลล์ใหม่ ฉะนั้นสรุปนะครับก็คือ sale order หนึ่งสาขาหนึ่งเซลล์หนึ่งวันนะครับ คีย์หรือว่าจะคีย์เป็นเดือนก็ได้นะครับ วันตรงนี้ไว้ใช้ไว้ใช้สำหรับ reference ว่าเซลล์คนนี้นะครับที่ sales person คนนี้ขายวันนี้มีอะไรบ้างขายเท่าไหร่กี่ชิ้นราคากี่บาท ถ้าลงได้เป็นวันก็ลง แต่ถ้าลงเป็นวันไม่ได้ลงเป็นเดือนก็ได้นะครับ สิบห้า วันลงทีก็ได้ แต่ว่าอย่างน้อยสุดคือ หนึ่ง สาขา หนึ่งเซลล์ ก็คือหนึ่ง shop หนึ่งเซลล์นะครับ อย่างน้อยเท่านี้นะครับ อย่างน้อยนะครับ เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ confirm sale ไป confirm sale เสร็จปุ๊บเนี่ย มันจะสร้างใบใบจัดของขึ้นมา เพื่อที่สำหรับตัดสต็อก แต่คราวนี้เนี่ย ข้อสำคัญก็คือ หลังจากเปิดเซลล์ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเข้า confirm sale ปุ๊บเนี่ย เราจะต้องเข้าไปที่ view delivery order นะครับ แล้วจัดการตัดสต็อกทันที อารมณ์คล้ายๆกับกับ confirm own นะครับ อารมณ์คล้ายๆกับ confirm own ซึ่งมันจะทำการ copy ข้อมูลที่ที่คีย์หน้าเซลล์เนี่ยครับ ก็คือสินค้าอะไรจำนวนเท่าไหร่เนี่ยนะครับ มันจะมาตัดก็คือ จะไปตัดที่ location ที่เราสร้างไว้ในคลังของ shop นั้นนะครับ แล้วก็ตัดไปให้ลูกค้า ดังนั้นก็คือถ้าสินค้าที่คลังนั้นมี ก็จัดการเช็ค available หรือ force available ก็ได้ครับ เพื่อตัดสต็อกออกไป แล้วก็ทำการ deliver เป็น process สุดท้ายจบนะครับ เท่านี้จบแล้ว process ด้านเซลล์มีเท่านี้ครับ process ด้านเซลล์มีเท่านี้นะเปิด sale order เลือกลูกค้า เลือก shop เลือกเซลล์ที่ขาย สินค้าจำนวนนะครับ มีส่วนลดใส่ เท่านี้ครับผมด้านเซลล์ก็หมดนะครับ